อัจเวบสวัสดีครับพบกับช่องTINTINเองครับ วันนี้เรามาถ่ายเบื้องหลังสนุกสนุกกันแล้วนะชื่อคลิปว่าเอาตัวรอดเมื่อเพื่อนแย่งของเล่นถ้าใครพร้อมแล้วงั้นเราไปดูกันครับ ผู้หญิงนี่เรื่องมากต้องทาโป้งทาแป้งทานู่นทานี่
โอ้ยอย่าบ่นนักเลย
ผมไม่ใช่ผีนะ ผมเป็นคนมนุษย์ธรรมดา มองหน้าพี่แป้งก่อนแล้วค่อยมามองของเล่น
ใช่สวัสดีครับ เจ้าของเจ้ากี้ แล้วก็โยกไปทีนึง
สวัสดีครับเจ้าของแจ็คกี้
เห็นนะ
เฮ้ยนั่นของเล่นใหม่นี่นา
ในมือนะของเล่นใหม่
โอเค พวกมันวิ่งไปไหน ไวจริง ๆ ถ้าในชีวิตจริงนะ ผมวิ่งแซงเขาเพราะผมไปดักหน้าแต่
ไม่จริง
นี่ อันนี้สัมภาษณ์เขาก่อนนะ
สรุปจะเก็บไม่เก็บ
ไม่เก็บ
หนูก็ทำท่าเท
อย่าพึ่งขอเก็บก่อน
เจ้าจงแปลงร่างเป็น snowman
วันนี้ผมต้องเลิก
ดีๆนะเว้ยเดี๋ยวมันจับได้ถามคำตอบคำพอ
โอเค บอกว่าถามคำตอบคำ
โอ้ย
โอ
บอกว่าถามคำตอบคำเฮ้ยอย่าสั่น
โอ มันหนาวมันหนาว snowman มันหนาว
มันหนาวมันหนาว snowman มันหนาว
แล้วจะพอมันไปไหน
วิ่งหนีไปแล้ว
ไปไหน
แล้วมันไปทางไหน
ทางนู้น
ไว้เจอกันนะ snowman น่ารักดีอะเองอะอุ้ยอุ้ยโอ้โห
เต็มตัวเลยเป็นไง
เต็มคาราเบล
เขาบอกว่าอย่าแกล้งดิ
ก็บอกว่าอย่าแกล้งดิ
ไม่ดีอะไร
อ๋อหนูหันไปเห็นใช่ไหมคะ
เจ้าโตเตะแล้วบ๊อบบี้
เจ้าโตเตะแล้วบ๊อบบี้
วัดปากดิ
จะไปกินอะไร
ไปกินอะไร
หมายถึงเราจะได้ของเล่นฟรีไง
หมายถึงเราจะได้ของเล่นฟรีไง ตุเลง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 
เนี่ย หลบแบบนี้เหรอ
หลบแบบนี้เหรอ
โอเคนะ
จะบังแดดหรือไงแค่เนี้ย คุมดิ ให้มิดนะ
เฮ้ยของเล่นมันอยู่ข้างนอก
เองก็ดึงเข้ามาสิ
เอาลืม
เออลืม
เวลาดินมันนูนอ่ะ มันจะมีเสียงอย่างนี้ลองฟัง
โอ๊ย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 
เออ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 
เจ้าฝั่งซ้ายรู้สึกว่ามันเสียงดีนะ
สนุกใหญ่เลยนะเจ้าโตเต๋โอ๊ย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 เจ้าโตนะเจ้าโตตบข้าซะหัว
ก็เจ้าโตอะดิ มันจะไม่แย่งรูบิกชาย เจ้ากี้ก็เลยเอาแป้งโรยใส่กระบาลชายเล่นน่ะดิ
โอ้ยวิธีเอาตัวรอด
เอาตัวรอดอย่างนี้บ่อยๆเลอะนะครับ
มันก็เลอะตั้งแต่ครั้งแรกแล้วค่ะ ไม่ต้องบ่อย
มาเลอะ
เฮ้ย เริ่มคล่องแล้วนะนับแต่ยังไม่ค่อยคุ้นมือเท่าไหร่
ทำไงถึงคุ้นมืออะ
ต้องโรยแป้งอีกสักกระป๋อง
ฉันมองข้างใน
ฉันมองข้างนอก
ฉันมองข้างใน
ข้างนอก
ข้างใน
โอ๊ยรำคาญว่ะ
ของแพรวงกลม ของโลเหลี่ยมจัด
เอ้าอะไรของคุณคะเนี่ยทำไมของคนอื่นถูกหมดเลยแล้วยกเว้นของฉันล่ะ
ก็ของคุณเยอะเหลี่ยมอ่ะ
เหลี่ยมเยอะอะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเบื้องหลัง
ใช่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
bye